นี่เห็นเราสองคนในจอไหม ฮะ เห็นเราสองคนในจอไหมเฮ้ยเห็นป๊าป๊าปะดู เจเจเรามาทบทวนความทรงจำก่อนขึ้นเครื่องบินกันนิดนึงไหม พี่เจครับ หมาป่าหมาป่าร้องไงนะ เอ้า
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่แม่ไม่ล้างผลไม้ให้น้องอ่ะ
โอ้ย มึม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก คนนี้ชอบกินสตรอเบอรี่มากนะ คิรินกินใหญ่เลยนะ <laughs> ขนาดสีไม่สดนะ ยังหวานมาก อาพีเจมัมมัมเลยสตรอเบอรี่อิ่มยัง อืม ป๊าป๊า ป๊าป๊าขอแบ่งสตรอเบอรี่พีเจชิ้นหนึ่งได้ไหม
จ้าจ้า กินสตอแล้วใจดี
โอ้ยลูกอะไรนะมันกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ลูกอะไรกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ครับอร่อยครับตาหวานสุดปูดแล้วเออ
ไหนหัวเราะแบบลุงกี้หัวเราะไง
สนุกไหมสนุกไหมเออ
ชอบเหรอชอบชอบ